วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกันนะคะว่าบ้านเดี่ยวเกาะโพอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเราใกล้สถานที่ใดบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า บิ๊กซีนะคะ แล้วก็เราก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมนะคะ ว่าสถานที่ตรงนี้นะคะที่เรา อยู่นะคะ บ้านเดี่ยวเกาะโพอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีใกล้สถานที่ใดบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็น มินิบิ๊กซีนะคะ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองเกาะโพของเรานะคะ เป็นบิ๊กซีขนาดเล็กจิ๋วนะคะ ก็จะเห็นว่าอยู่ในตัวเมืองมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยว เกาะโพของเรานะคะ ซึ่งบ้านเดี่ยวเกาะโพของเราก็มีทั้งหมดสี่หลังด้วยกันนะคะ ตอนนี้หลังที่ว่างก็จะเป็นหลังที่สองของเรานะคะ ซึ่งเป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีโรงจอดรถหน้าบ้านด้วยนะคะ และและและที่สำคัญเราใช้เป็นหลังคาแผ่นเรียบตรงปกกันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวเกาะโพของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะข้างหน้า ซึ่ง เป็นบริเวณข้างหน้า เพราะบ้านของเราก็จะเป็นซอยเข้าไปเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวพิกัดนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าบ้านเดี่ยวของเราเนี่ยใกล้สถานที่ใดบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกท่านชมบรรยากาศ ข้างนอกก่อนนะคะ นี่นะคะนี่ก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นเป็น บิ๊กซีมินินะคะ ที่เห็นอยู่เป็นธนาคารธกสนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วย 7-Eleven นะคะ สามารถส่งถึงที่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหิวกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆไม่อยากออกไปตลาดเกาะโพนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสั่ง 7-Eleven มาที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะมาส่งที่บ้านที่เกาะโพของเราได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะวนรถเข้าไปในซอยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เพราะว่ามีรถมานะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นซอย สิบสามทับหนึ่ง นะคะ ตรงร้านลาบกาฬสินธุ์กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวเกาะโพของเราพิกัดนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็กำลังจะข้ามทางไป จะเห็นว่าไม่ไกลเลยนะคะ สำหรับ ทางที่เราออกมานะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ ตรงไปก็จะไปเป็นตลาดเกาะโพนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นซอย สิบสามทับหนึ่ง ตรงร้านลาบกาฬสินธุ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีป้ายสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวของเรานะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ ซอยนะคะ ซึ่งเข้าไปไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็ถนนของเราก็เป็นถนนอย่างดีเลยนะคะ เป็นถนนเทคอนกรีตนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ถึงโครงการบ้านเดี่ยวเกาะโพของเรานะคะ จะเห็นว่าสองข้างทางนะคะ เป็นทั้งท้องนานะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติสบายๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวพิกัดนี้ของเรานะคะ ก็ข้างในก็จะมีหมู่บ้านคนหลายหลังเลยค่ะ รับรองไม่เปี่ยวแน่นอนนะคะสำหรับพิกัดนี้ของเรานะคะ นอกจากจะอยู่ในตัวเมืองแล้วนะคะ ก็เข้าซอยไปนิดเดียวนะคะ ก็จะมีบ้านคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นโค้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอีกโค้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะคะ อันนี้จะเป็นโค้งที่สองนะคะ ซึ่งเรากำลังจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปที่บ้านเดี่ยวเกาะโพ อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ ที่เห็นอยู่ซ้ายมือนะคะ ของเราก็เป็นหลังแรกนะคะ เป็นหลังคาแผ่นเรียบสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ ช่างก็กำลังเก็บงานกันอยู่นะคะสำหรับบ้านเดี่ยวพิกัดนี้ของเรานะคะ ที่เห็นสีดำๆนะคะ อันนั้นก็เป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะว่าวันนี้ช่างทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็เป็นบ้านหลังแรกของเรานะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งของเราพิกัดนี้นะคะ ก็ก็จะเห็นว่าช่างก็มาเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ บ้านของเราเป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็น จัดสวนนะคะ แล้วก็มีต้นสนฉัตรสวยๆหน้าบ้านนะคะ ซึ่งเราก็แถมให้กับลูกค้าแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งของเรานะคะ จะบอกว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้ของเรานะคะ หน้าบ้านของเราก็จะเป็นอิฐรูนะคะ ที่เราก่อขึ้นมาบริเวณหน้าบ้านนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นบ้านมินิมอลมินิใจนะคะสำหรับรั้วหน้าบ้านของเรานะคะรั้วของเรานะคะก็ใช้เป็นรั้วสำเร็จสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ช่างมืออาชีพมาทำสำหรับรั้วสำเร็จพิกัดนี้ของเรานะคะ วันนี้นะคะหน้างานหลังที่สองนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการตีผัง บ้านเดี่ยวหลังที่สองกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะรถแมคโครจิ๋วแต่แจ๋วของเรานะคะ ก็มาทำการขุดดินนะคะ แล้วก็ช่างก็คอยเช็คระดับหลุมนะคะว่า ประมาณ ขนาดไหนนะคะสำหรับระดับหลุมในแต่ละหลุมของเราวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ารถแมคโครของเราก็ขุดไปได้หลายหลุมแล้วนะคะสำหรับรถแมคโครจิ๋วของเรา ก็จะเห็นว่าคนขับของเราก็นั่งไขว่ห้างเท่ๆแบบนี้กันเลยนะคะ สำหรับ คนขับรถแมคโครนะคะ นี่ก็เป็นหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พิกัดนี้ของเรานะคะ มีทั้งหมดสี่หลังด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นหลังที่สองกันก่อนนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวเกาะโพของเรานะคะ ยังว่างๆกันอยู่เลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังที่สองของเรานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ จะเห็นว่า บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ข้างหน้าข้างหน้าเป็นตัวเมืองนะคะ แล้วก็เข้ามาอีกเพียงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวพิกัดนี้ของเรานะคะ รถแมคโครก็ ขุดนะคะ ขุดดินนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อากาศดีค่ะ แดดอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่างของเราสู้มากๆเลยนะคะสำหรับการทำงานในวันนี้นะคะ จะเห็นว่า รอบนอกนะคะ สีของเราก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับสีบ้านเดี่ยวหลังที่หนึ่งของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณถนนนะคะ ซึ่งเราก็ใกล้จะเทแล้วล่ะสำหรับถนนบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ จะเห็นว่า เรา มีถนนกว้างๆกันแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับถนนบ้านเดี่ยว ที่เกาะโพอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะรั้วของเราก็เป็นรั้วมินิมอลมินิใจกันนะคะ แล้วก็เราก็มีแถมเป็นคอนกรีตพิมพ์ลาย
วันนี้เราอยู่ที่บ้านโครงการบ้านเคเซนโฮมนะครับ โครงการที่เกาะจันทร์นะครับ โครงการตั้งอยู่ที่ ซอยสามนะครับ ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับ บ้านเราเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาชมบ้านกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่ห้องโถงของเรานะครับ ตรงนี้ห้องโถงของเรานะครับ มี ข้างบนมีไฟฝ้า ไฟหลุมซ่อนไฟนะครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ตรงนี้พื้นกระเบื้องเราเป็นสีครีมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ผนังของเราใช้ช่างสีมืออาชีพในการทานะครับ จุดเด่นของบ้านเราอีกอย่างก็คือ ด้านบนนะครับ ฝ้าของเราสูงสามเมตรนะครับสามเมตรกว่าเลยครับสามเมตรยี่สิบครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านของเราก็คือเราใช้ประตูใหญ่ๆ แล้วก็อลูมิเนียมสีดำแล้วก็แถมม่านข้างหลังให้ฟรีเลยนะครับชมความพิเศษของห้องโถงไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันเลยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำไปชมกันครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าชมห้องนอน ห้องที่หนึ่ง ความพิเศษของห้องห้องนี้ก็คือห้องที่กว้างๆกันเลยนะครับ แล้วก็เรามีหน้าต่าง รับลมด้านหน้า ใหญ่ๆแบบนี้กันเลยนะครับ พิเศษของห้องนอนห้องนี้นะครับ เรามาชมกันเลยครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีกระจกบานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราแยกเปียกแยกแห้งนะครับ rain shower ใหญ่ๆแบบนี้กันเลยนะครับ สุขภัณฑ์ของเราใช้แบรนด์เนมนะครับ ของประเทศนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนอนห้องที่สองก็กว้างๆเลยนะครับกว้างเลยนะครับ ไม่แพ้กับ ห้องห้องแรกเลยนะครับ มีหน้าต่างมีม่านติดให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะถึงห้องนอนห้องที่สามนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำรวมนะครับ กระเบื้องของเราปูจนถึงฝ้าเพดานเลยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ สุขภัณฑ์เป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แบรนด์ระดับประเทศครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนห้องที่สามกันเลยนะครับ ห้องนอนที่ห้องที่สามก็กว้างๆแบบนี้กันเลยนะครับ มีติดม่านให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อมาเรามาดูจุดนี้นะครับ เป็นห้องโถงครับที่ขยายมาจากห้องโถงตรงกลางนะครับ เรามีหน้าต่างนะครับ รับลม บรรยากาศ แล้วก็ตรงนี้สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับ เพื่อรับรองแขกนะครับ เพื่อนบ้านครับสำหรับผู้ที่หาบ้านโซนเกาะจันทร์นะครับ ของเราใกล้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับ ติดต่อได้ที่เพจบ้านไคเซนโฮมบ้านสวยชลบุรีนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่ นะครับยินดีรับสายนะครับ
สู้ Goodbye.